สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มา เกี่ยวข้าว พอดีลูกค้าไม่เอื้อนยามมื้อเช้าย่านฝนตกค่ำครับ มาลุย ข้าวนาปัง เกี่ยวพอได้เป็นพันธุ์ใส่ข้าวนา ก็เจริญ ให้พอได้เป็นพันธุ์ เหยียบแต่บาดเดียวนกบินยาวเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยนกมาหลายครับเด้อ อ่า ข้าวนาปังกับปานข้าวนาปีพู้นละ นี่แหละเหตุผลกกยูคาหลาย เกี่ยวไปจักหน่อยนึงจั่งสิคล่องราวใบมีดมันดังแหน่ใส่ ใส่ใบราวใบมีดใหม่ขนาดมัน บ่เท่ากันคือเดะบุ แต่ว่าจะได้เช็กใหม่รถโรงงานใหม่วันนี้งานนี่เป็น ไอ้งานที่สองครับของฤดูข้าวนาปีครับ มาเกี่ยวให้อีพ่อเฮาคุปีอะ <laughs> เอฟ ซี ประจำ มีหนูบ่บุ โอ้ลูกเป้ระวังนะลูกแค่กกยูคาหลายครับ เสียงหยังน้อคือมีเสียงนกน้องน้อยน้อย อีกอักอีกอักอีกอักอยู่แท้ ดังนะว่าโซ่คอย่านบ่ เดี๋ยวจะได้เช็คมึงใหม่ก่อน ค่ายาก แต่ละลองเบิ่งว่าถ้าเที่ยบ่ได้ยินเสียงนะเงียบดีคือหยังเนี่ย เพิ่น สร้างใหญ่เพิ่นเบิ่งเองเด้ขับเอง ซ่อมเองครับโชเฟอร์ก็ได้ ดูแลเอง ห่วย มาจั่งใดเนาะ มาเป็นตาย้าน มาจั่งใด ยังเงาดังยิดอัดยิดอัดเนาะ เบาลูกพี่เบา กกไม่หลาย เปลี่ยนรอบใหม่เหรอ ห่วย <laughs> หลบกัน หลบในป่าเขากันพี่น้องกลัว ย่าน สองรอบ โอ้ เบาแล้ว เดี๋ยวเหรอ โอ้ย ใจเย็นลูกเพ่โกยุค่าหลายครับ ต้องใส่สมาธิในการขับ คลิปนี้ยาวหน่อยครับ ฤดูกาล ของหน้าปี ปีหกหกครับ แลนน้ำกรดเลย โอ้เดี๋ยวแลนท้ายเอาครับพี่น้อง โอ้ยลูกพี่แลนหันให้เว้ย โอ้ยมาทันแล้ว ที่ขี้ตมครับไปได้ซ้ำนี่ละ โอ้ ตรงหัวงานนี่ก็บ่ไหลดีอยู่ เขาก็บ่ถึงว่าหนาปานใดครับ ถือว่าธรรมดา โอ้ย โชเฟอร์เฮาเนี่ยมักบูอยู่ครับแว่นตาเพียบ สุดยอดครับ ขับเองซ่อมเอง เออ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ